กดกดเป็นตัวอันนี้รถไฟรถไฟไปแล้ว
อะไรรถไฟเกิดฮะไม่เกิดเลย
ไปรถไฟรถไฟกัน
ไหนรถไฟไหน
รถไฟกัน
นั่นไงซ้ายมือนะ แกตาบอดหรือเปล่าไม่เห็นชานชาลานี้หรอ
อ๋อนี่เหรอฟ้าฟ้าฟ้า โอเคมันแกฉันไม่ใช่ผู้พิเศษปะ
นี่
ไปเร็วไปเร็วใครเป็นผู้นำ
ไปด้วยไปด้วย
<laughs> แล้วตกลงตกตกตก
จับ จับ
ด้วย
จับ แล้วมันล็อกหน้าจอเลยยิ่งถ่ายเฮ้ยกูเอาอะไรดีวะเนี่ยล็อก
เอาไปเลยอ๋อตกรถเอ้าแค่นี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเวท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 มันมาแน่มันมา
ด้วยด้วย
มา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 มัน
แน่
อันไหนเราโฟโล่อยู่ไหนโฟโล่หมด
ก็น่านำมันก็น่านำ
ยังไม่เกิดหรือเปล่า
ล็อกตึ้ง
วัวแก ขอดักคาเวทก่อนหน่อยได้บ่าย นี่
ตาย
ถอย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 เดี๋ยวโลให้ไปไปใช่เดี๋ยวโลให้เดี๋ยวล็อกให้ถอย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 ให้มันไล่มาให้มันไล่มา
เอเวลฟูไง เราเจอโปเกมอนในป่า
ไม่ได้แดกกูหรอก
จับไงวะ
ใครเกิน
จะเก็บนะ
Nope.
มึงเอาเถอะ
ไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา
มาตีรถให้
มาดิ
โอ้ยนี่ไม่จบวะ
เอดีรันไม่ทัน
มันกลับบ้านป้าจริงๆเราน่าจะเปิดเนาะ
กลับกลับไอ้วัวมันกลับ
มากลับเหรอ
ไม่กลับ
ไม่ ไอ้บอ
ไม่มีโล่
ยิงสู้ได้ยิงสู้ได้พี่
กว่ามา
โซ่โซ่โซ่
โอเค วายมัตยี ถอยหู
โดนอีกไนท์บวกแฟดมายิงป่ะเมื่อกี้มันแฟดป่ะ
มันจะยีหนาเอาเจ้า แกไปช่วยบอได้
ตีมาสู้นะชิ
ไอ้เหี้ย ยูวิ่ง
สวยมาก
แทงไม่โดนอ่ะ
ชกมันชกมัน
มึงมานี่
ซิม
มาให้กูตอบให้หนำใจ
ซิม
แล้วไปโดนป้อมยิงทำไม
ในแกบอกว่ามันกลับไง
ก็มันนานแล้วอะ
เออ ได้ยินเริ่มบูก่อนเหรอเป็นโรคอะไรเนี่ย
ให้มันโดนเวทไง
ทำไม
อ๋อเบส อุ้ยอีนี่มันไม่จบ
โดนเราเวทแล้วมันก็วิ่งไปบูเลย
มาหน่อยได้ไหม
เฮ้ย Evelynn Evelynn ทำให้มันหลงรักฉันกำลังวิ่งไป
วัวมา
กำลังวิ่งไปโอ้หัวเว่ยมาระวังนะล้อมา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 
หวัดดีค่ะ
สวยสวยสวย
อุ้ยฉันจับได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอ ดีไปไหน
ยิงหน่วยอยู่ ฉันเสียดาย
เอดีเอดีไม่ต้องวอดทั้งอีแม่กูตีเอง มึงพาไปกูมาดื่มมาดริง
ตกใจพี่บัสที่สัตว์นึกว่าเวย
อุ้ยด่าบัตรอีสัตว์เลยอะ
เอามา ญี่ปุ่นมันเคลียร์
แล้วมันเก็บกันว่ายังไงอ๋อ
ไงนี่ไง เออโกดักไปเลยโกดัก
โอ้ยเจอแล้ว
เออโอเค
เออ
สองอันอะ
ไปอยู่ไปอยู่
สวย
ถอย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 
ไม่ได้
ไปละไปกัน
มันมีแฟดบอโอ้โหแถบอ่ะแยกแยกโห
ปล่อยเลยปล่อยเลย มีฉกไหม เออ รอด
เบลปิดอยู่เบลปิดอยู่
ไม่ แล้วอ่ะ
มันใจเย็นมากเลยเนาะอีเหี้ยวัวเนี่ย มันแฟดใส่แกอะ
ไม่รู้ ลงคืออะไรวะ
คราวนี้มันจะตายอยู่แล้วอะ
ได้บอ
ชก อ่ะฉันคิดว่าอีจะปล่อยหมาตายแล้วรอล้าง
ใจเย็นมาก
<laughs> ไม่ใช่
คิดว่าอีจะเป็นคนแบบนั้นสิผิดหวังวะ เฮ้ยเรียกบอกสแกนมาวะ
อีอยู่บน
ไอ้บนได้ปะ
เออ
แกตามมาได้ไหม
ทีเดียวสวยมากตามอยู่ตามอยู่ปิดให้
วิ่งช้าจัง
โอเค
เต่าไม่มีล็อกอะ
อืม
โอ้
เดี๋ยวตลอด
โอ้ เบล
สองวิหนึ่ง
เออตายสักที
จบ
เช้านะ
เหี้ย
ไม่มีพุ่งอ่ะ ไม่พุ่ง
อะไรนะแกไม่มีกุ้งเหรอ
ไม่มีพุ่ง
ไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิ
ตั้งแต่ต้นเกม
อีเหี้ยมันอะไรอีดอก
มา
ไปไปเอามังกรกันดีกว่าค่ะทุกคน
เห็นปะ น่ากลัว
ปิดอยู่ปิดอยู่
เฮ้ย ตันบอกเหอะ
ห่วยอะดิ โอ้
อุ้ยแรงมาก อ่ะ
สวยมากหนีหนีหนีตี
โอเคเลิศ
อะไรแล้วกัน
ฉันเดินนำเอง
ยากจังเลยวะ
โอ้โหมันคอนโทรลไปเลยมันไม่ทันหรอก
แต่
ถ้ามันตีแกฉัน
เกี่ยวโปเกมอนอยู่นะ
ไม่โดนวะ
กูก็นึกว่าอะไรอยู่ในป่า
เออ
โปเกมอนโปเกมอนโปเกโอ้ยแกตายละ
It get live in this pussy. I'm not talking Periscope.
โอ้ยพี่พัดเอามันนี่เหี้ยทำตัวดอกทองวะ
สักทีเร็วอ่ะใครก็ได้เออ เรารอตรงนี้ได้นะ
ดักอยู่แล้ว
แต่บ่อยมาก
รอมันดันรอมันดันรอมันดัน
อ่า
วะ
เปิดขึ้น
What? Juggle them balls.
เฮ้ยแกติดอีก
เลิ
อีอาเปเวน
ศ <laughs>
มึงตีกีไปชุดหนึ่ง
พี่แมนสู้ๆก่อนนะพี่ลองไป
มือก็ต้องตีนะได้เงินน่ะ
เคอีเวนชงเชงชงเชงสามสี่ทีได้เมื่อกี้
แกมันมันเล็งมันเล็งเองอัตโนมัติอันนั้นอ่ะมัน
อุ้ย
โอ
ได้มาได้
ไม่ได้
เค
อยู่นะเนี่ย
ตัวที่ใกล้ที่สุดใช่ป่ะเออฉันเข้าใจแกเว้ย
อ๋อไม่ทันแล้ว
ล้างหายนะล้างหายนะ
เออ
แต่ว่าแตกปะ อุ้ยหมาโหดมากเลยอ่ะ
เอาเมลคอนโทรล
บินไป ระวังนะคะอาถอกโหดปะไม่โหดหรอก
อะสอบโหดไหมไม่โหดแต่มันได้จากความถ่วงของตัวละครเฉย
เอาเลยลิฟอะเอดีไปเปิดดิ
เราดักตรงนี้ไหม โอเคมีใครไปช่วยเบลได้บ้างหรอ
เวนแล้วไง
ว่าไงนะขอกาดแล้ว โอ้กาดได้เบ็ดพลาดออกจะได้อยู่
อุ้ยเทียบหมา หมาโอพีวะ
มาแล้วมาแล้วแกแกแกโดนเซตโตนิ่งอยู่แก
ห่วยเมียเสีย
อุ้ยมาโดนรูท
มันตีเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายเร็วมาก ไอ้เหี้ยนี่มันดูดเลือดแรงไปปะมันทุบแรงมากเลยอะ
โอ้ทุบแรงมากเลยอ่ะ
ไม่เราไม่มีใครโฟกัสมันอะ ไปโฟกัสตรงนี้กันอยู่
ไม่ ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่แต่ฉันยิงไม่เข้าอ่ะมันเลือดมันเด้งเร็วกว่าที่ฉันจะฆ่าได้อ่ะ
และเอดีมันไปไหนอะ
อืม เอดีมันตายแล้วไง
บัตบัตบัตตีมันเข้าเว้ยแต่แค่ว่ามันหวดกับเลือดมันเลือดมันคืนหมดเลย
ไม่ทันได้สัญญา
เลือดมันเด้งคืนกลับหมดอ่ะมันตีเพื่อนอ่ะ
อุ้ยอาบเหี้ยวัว กำลังไปโล่ให้ค่ะ
กูตาย กูตาย ตายแน่เลยตายแน่เลยอ๋อไม่ตาย
ตอนนี้เอ็กเอ็กโอ้โหแฟดแฟดแฟด
โอ้โหแฟดหมดเลย
อุ้ยอีเมย จะยีด้วย
มันเทผลมา
เลิศ มันไปบนกันทำไมวะ
เอาไปเถอะอีเห็บเขียวกลางน้ำนั่นน่ะโง่
เป็นวันทำไม
ได้ จินออกปะเนี่ยจินเวลแปดอยู่เลย
ตัวไม่น่าเหมือนกัน กินออก
เออ ไม่จะออก
ร้องไห้แล้วมั้งเมื่อกี้โดนยำไง
เออว่ะมันหายไปเลยใช่ปะ
<laughs> ใช่
ใช่ว่าที่มันหยุดไง
มันออกแล้วมั้งไอตัวอาร์ทอคืนก็
แกมาเร็ว
มึงมานี่ กูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา
สวยมาก
ไม่ตายด้วยโว้ยอีดอก <laughs> ว้ายมันจะยี
อย่าให้มันดูดเลือดอย่าให้มันดูดเลือด
มันจะยีหนาแต่มันจะยีอันติไม่มี
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอดีมันออกไปแล้วไอดี
อีวัวทำไมกูดูแย่
แบ็คเฟสบอกให้กูจับตัวมันกูจะไปทั้งตัวเลย
เดิน
กินออกมานานแล้ว หอยวัวทิ้งเล่นแหละฉันว่า
มันไม่ทิ้งนะมันแค่รออยู่ในยะ
ไม่เจอ Evelynn ย
แล้วตอนนี้มันมีอยู่ในยะตั้งแต่ตั้งแต่มันไปแกงกลางอะวัวที่มันขึ้นรถไฟไปอะมันก็ไม่มาอีกเลยเว้ย
เล่นจริง
แล้ว
เล่นจริงเจอยังไงก็ก็หัวร้อนนะถ้าบอกอย่างนั้นนะ
ำไม่อันนั้นคือจินออกไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ตอนนั้นจินยังอยู่ที่เราคนดัดลุมฆ่ามันกันไงอีฟจำได้ปะ
ไปด้านใต้
ไม่เราไปลุมฆ่ามันไงมันก็เลยออก
แบบไม่ไหวแล้วโว้ย
เอาปะเดี๋ยวพี่แทงให้
หา
อติยังไม่มาลืมดูยัดแม่ <laughs> แล้วทีเบล
จะตายแน่ <laughs> ไปกูไม่ตาย
มีคนยอม
มันเข้าแล้วมันออกไม่ได้
เอดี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 อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเฮียนี่ก็ตีไม่เข้าเลย
ขอโทษได้ไหม ไม่ได้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แยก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 
อุ้ย
อ่ะจบ แล้วกูซอนย่าเยอะเยอะ
โอ้แทงแรงจังวะ
ตีไม่ได้เลย
ตีนานมาก
ไม่พี่แล้ว
มันแทงแรงกว่าชินเนี่ย
สาธุเถอะค่ะ
แกไม่รอดแน่นางอารยา ไปถึงอีนางอารยาตัวเนี้ย โอเค
ไม่รอด
มามารอเลยแกมารอเลยแก
มามามาเราอยู่ได้
สี่ห้าเนาะเอาอะไรมาไม่ได้
ที่แว่นที่หาไม่เจอเพราะว่ามันอยู่นิ่ง
เออรออยู่
โอ้ยที่บัตรหมด
ก็คือถ้าเราฆ่ามันได้เราก็ได้
ไม่ แล้วเบลไม่มาช่วยหรอ
เออ เฮ้ยอีหมา มันเพิ่งกลางเกมไม่ไหว
คือจะเจ็บไม่ใจ ไม่
ตายแล้วตายกูว่าตาย
ไม่
ถอยเลยถอยขึ้นมามันนี่วอด
ดีได้ เดี๋ยวชามตีให้
ไม่มีเลือดเล่นแล้วว่ะ
ตายอีเข้าไปตายวิ่ง
ไม่ได้ละ
ไม่นะ
วัวมันมาถ้าวัวไม่มา
ช่วยด้วยค่ะหมาโยนค่ะหมาทิ้งเพื่อน
อุ้ย
จะเป็นว่าตีตายไหมอ่ะ
ช่วยด้วย
เอ้า
โอ้ย
ช่วยด้วย
ฉันมาช่วยแล้วพี่วิ่งมา
ไปอยู่ไปอยู่หมอกันนะ
ดูดเลือด ดูดเลือด
เออเออ
เลือดเออ เออ อ้าวมึงเล่นตรงนี้กูแล้วนะ
วัวแก
ว่าขนาดนั้นเลยเลย
เฮ้ยมันเต้นด้วยอ่ะมึง
ไอ้แทงอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันเต้นด้วย
อุ้ยโลดี
โลกกูกันเวท
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันทุบแล้วมีโล่ไงเอาไหมล่ะเดี๋ยวแทงให้
ไม่เอาไม่เอากูไม่มีเรื่องเลยตอนนี้
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเก็บแผ่นที่แล้วอ่ะ
มาพี่บัส
มีชาไหมล่ะอ่ะ
ไม่พี่บัสไปไหนอ่ะ
อ้าว ล็อกโดนอยู่ดี มันแฟนลงไปตรงนี้
ไม่มีอันติด้วย
เร็วเร็ว
บุญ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 
มันไม่มาข้างล่างวะ
ชิงฉับชิงฉับ ดีมากครับดีมากเอ้ย
ฆ่ามัน ฉันวิ่งไม่ทันมันมันสไลด์
สวยมากนี่ตัว
มันยีขอไปเอามันยีก่อน มา ล่า เฮ้ย
นั่นมา
หาย เอ้า
อุ้ย
อ้าว
จี จี report จิน
จีรีพอร์ตจริง
บอกกันหน้าโหดเกินจริงๆออกเลยอะค่ะ
จริง
เป็นที่แปดเลย
นี่ขนาด ได้นะ
การที่ขยันออกเกินอะ